รีวิวเครื่องเล่น CD เทป2หลุมนะครับ ตัวนี้เป็นเทป2หลุมนะครับ วิทยุแล้วก็ line in ไมค์นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้อัดจากเทปสู่เทปอัดจาก CD ลงเทปได้ CD รองรับ Audio Disc 1 บิตนะฮะ เท่ากับพวก Walkman ตัว High End เลยนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับลำโพงด้านหน้าหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ไม่มีขาดนะครับ เครื่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลารอยขีดข่วนนะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะฮะ line in ไมค์อยู่ด้านหลังคือตรงนี้นะครับ สายไฟที่แถมให้เป็นหัวกลมตรงรุ่นนะครับ มีรางถ่านด้านหลัง ตัวนี้เป็นนาฬิกาได้ด้วยนะครับ มีถ่าน backup นาฬิกา 4 ก้อนนะครับถ่าน 2A แล้วก็ถ่านเบอร์ D ทั้งหมดเนี่ย2 4 6 8 ใช้ 8 ก้อนนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟเยอะ เพราะมันตัวใหญ่นะครับ ใช้ทั้งหมด 8 ก้อนไม่ได้ลองให้นะครับ แต่รางถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ เลข serial ตรงนี้ยังอยู่อยู่เลยนะครับ รางถ่านสะอาดเอี่ยมเลยถ่านเยอะเกินฮะไม่ได้ลองให้ เริ่มต้นนะครับ เสียบไฟเสียบปลั๊กด้านหลังปลั๊กที่แถมให้นะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ เสียบไฟปุ๊บนะครับ กดปุ่ม power ตรงนี้นะฮะ ฟังก์ชันพวกนี้จะเป็นนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยฮะตั้งปิด 120 นาทีนะครับ พวกนี้ก็ตั้งปลุก ตั้งปลุก ตั้งปิด ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับ เลือก Radio CD Tape นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันของวิทยุพวกเมมคลื่น Play Pause Stop ปกติ ตัวนี้มีซาวให้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ซาวแล้วก็มีเมกะเบตเดี๋ยว test ระบบ CD นะครับกดถ้าจะเปลี่ยนโหมดก็กดฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ระบบ CD เป็นระบบ Eject นะครับ กด Open แล้วก็แผ่นออกมานะครับ รองรับ 1 บิตนะฮะ แผ่นแบบคุณภาพสูงนะฮะ ต้องเอามือดันเข้าช่วยเลยนะบางทีนะครับ แต่บางทีก็ไม่เป็นไรก็เข้าปกติขออนุญาต test หน่อยนะครับมาได้นะครับ close ปุ๊บ เครื่องนี้อ่านเร็วครับ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ ตัวนี้ ใช้ไฟเยอะพอสมควรนะครับอ่านเร็วฮะ มีช่องรับรีโมทด้วยนะครับ แต่ไม่มีรีโมทให้นะ
足す1、1と1、2、2と1、
สองปุ่มตรงนี้เป็นฟังก์ชัน
3と1、4、4と1、5、
CD นะครับ
5と1、
พวกตั้งดูว่าจะดูย้อนหลังหรือว่า
7と
ดูนาฬิกาดูเวลาที่มันเล่นเลย ตัวนี้จะตั้งโปรแกรมพวก Replace All
1と2、3、
นะครับตั้งพวก reverb อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
2と2、4、3と2、5、
ต้องลองไปศึกษาดู
4 と2、6、
ตัวนี้จะเป็น sound นี่ off sound มีล็อก
7、6と2、8、
ป๊อปนะครับ light นะครับ
8と2、10、
ระบบเสียงร้อง Mega Bass on off นะครับ
11 足す3、1と3、4、2と3、5
Next Track นะครับ
足す5、1と5、6、2と5、7、3と5、8、4と5、9、
ทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ
10、6と5、11、7と5、12、8と5、13、9と5、14足す
กด Play บน Record นะครับ นะฮะ Play บน Record ด้านบนนี้นะครับ
6、1 と6、7、2と6、8、3と6、9、4と6、10、5と6、11、6と6。
กด stop นะครับ stop CD ขออนุญาต eject ออกเลยนะครับ เดี๋ยวจะ test ระบบเทปนะครับ เทปก็กดโหมดตรงนี้นะครับ ไปคำว่าเทป กอซ้าย
2と6、8、
อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ
3 と6 9、4と6、10、5と6、11、6と6。
ต่อไปอยู่ในโหมดเทปไว้นะครับ แล้วก็ ลด volume เหลือสัก 2-3 นะฮะ แล้วก็มา ใช้ตัวนี้นะครับ อัดจาก Walkman หรือว่าอัดจากโทรศัพท์ได้นะครับ ผ่านสาย AUX 3.5 นะครับ เปิดใน YouTube เพื่อมาอัดลงนี้ได้นะครับ เสียบตรงไมค์มิกด้านหลังนะครับ จะมีคำว่าไมค์มิกสามารถเปิดฟังได้เลยนะครับ เปิดใช้งานได้เลย หรือว่าพวก อุปกรณ์บลูทูธนะฮะ ที่เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธมาเสียบด้านหลัง แล้วก็ใช้เป็นเครื่องรับบลูทูธได้ นะครับ อันนี้เปิดจากเครื่องนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยว pause ดู play นะครับทดสอบอัดนะ กด play บน record เหมือนเดิมนะครับ เป็นการอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ สำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆแน่นๆแนะนำตัวนี้นะครับ เครื่องตัวใหญ่น้ำหนักเยอะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบ เทปนะครับ กด stop แล้วก็มาลองฟังดูนี่ผมถอดแล้วนะครับ ถอด Walkman ออกแล้วเรียบร้อยกอซ้ายนะครับกอซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับ ระบบเทป ม้วนมันอัดครับเป็นร้อยๆรอบแล้วเสียงไม่ได้ชัดนะครับ สำหรับคนที่จะอัดจริงๆให้แนะนำมาใช้ม้วนเปล่านะครับ เสียงมันจะแน่นกว่านะฮะ ต่อไประบบวิทยุก็กดตรงนี้เลยก็ได้ หรือว่ามากดฟังก์ชันตรงนี้ก็ได้นะครับ จูนคลื่นปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดอีกรอบหนึ่ง นะครับ ฟังก์ชันเลือก FM AM อยู่ตรงนี้นะครับเลือก FM ตรงนี้ AM เลือกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะจูนคลื่น มันจะ auto detect นะครับ เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะฮะ
มันก็จะหายไป นะครับ ไม่หายไปก็คือว่าอาจจะหายไปจากธรรมชาติเนื่องจากไปค้นเจอยา
อันนี้ AM
หรือวัคซีน
ถ้า FM ก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็
FM รับได้ถึงคลื่น108บ้านเรานะครับเนี่ยรับได้ถึงคลื่น108ขออนุญาตซูมนะครับ จูนคลื่นตรงนี้นะครับ ไอ้พวกนี้จะเป็นพวก next คลื่นพวกที่เคยเมมไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าหาคลื่นปกติกดตรงนี้กดค้างไว้เวลาเจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ
And I get the box with no shoes in it. Yeah, I know the trick, so I got 'em brick. Yeah, they know
เสียงแน่นมากนะครับสำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะ
นาจขนาดนี้ที่จริงเนี่ย ผมเป็นฝ่ายปกครองมาก่อนนะ
เดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
เป็นเสมียนอำเภอเป็นปลัดอำเภอมาผมเข้าใจหัวอก
อืม ครับ
อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ
อืม
คนดี มีเยอะแต่ว่าเด็กคนนี้มันอยากจะโตก็ใช้บารมีทางการเงิน
อันนี้เลือกซาวนะฮะ
แต่ผมว่า มันต้อง
ทดสอบฟังดูนะครับที่อัดจากวิทยุนะครับ
ใจหัวอกของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ
เนี่ยที่อัดจากวิทยุนะฮะ
อืม
คนดี มีเยอะแต่ว่าเด็กคนนี้มันอยากจะโตก็ใช้บารมีทางการเงิน แต่ผมว่า มัน
ทดสอบฟังเทปนะครับหลุมนี้นะครับหลุมซ้าย หลุม A นะครับ
あの日から初めての口づけにバラ色の愛の花が。
อันนี้หลุม B อันนี้หลุม B นะครับ สามารถเล่นสลับกันได้เลยนะครับ
愛の花が咲く。
อันนี้คือระบบเทปนะครับเต็มระบบนะครับ ขออนุญาตจบการรีวิวครับขอบคุณครับ